ค่ะเราก็มาดูต้นแม่พันธุ์นะคะ ต้นฝักผักชีฝรั่งของแหม่มนะคะ หรือผักชีใบเลื่อย นี่นะคะพอเขาออกดอกแล้วเขาจะโน้มออกนอกกระถางใช่ไหมคะ เราก็เนี่ยค่ะ เอาไม้มาเสียบไว้นะ แล้วก็ จับ ช่อเขาเนี่ยค่ะ มัดขึ้นไว้นะ กลางกระถางแบบนี้ โอเค แล้วนี่เขาจะมีหนามค่อนข้างจะคมนะคะ เจ็บนะคะ ต้องระวังด้วยนะ เนี่ยค่ะ นะ เดี๋ยวเราก็จะมัดให้เขาอยู่ทรงแบบนี้ก่อน พอเรามัดให้อยู่ทรงแล้วใช่ไหมคะ นี่เขาอยู่ทรงเรียบร้อยแล้วนะ เราก็นี่ค่ะ ใช้อะไรก็ได้ซุย ซุยดินก่อนนะคะ ซุยดินก่อน แล้วก็ ใบใบที่เหลืองๆใช่ไหมคะ ดึงนะคะ แบบลอกกาบออกมาเลยนะ ดึงให้หลุดมาเป็นใบ เนี่ยค่ะ หลุดมาแบบนี้เลย เขาถึงจะแตกนะคะ ลอกกาบใบเหลืองๆออก นี่ค่ะ ดูนะ ลอกออกมาทั้งกาบเลย เสร็จปุ๊บ มันจะมีเมล็ดที่แก่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดแก่ของเขานะคะ เมล็ดแก่ของเขา หลังจากที่ผักชีใบเลื่อยเนี่ยค่ะ ออกดอกสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดเขาก็จะแก่แบบนี้ เราสามารถเอาไปโรยนะคะ อ่า เขาก็จะขึ้นใหม่นะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่จะโรยนะคะ ก็คือว่า ถ้าเราโรยเมล็ดแล้ว แล้วก็รดน้ำทีหลัง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นยากนะคะ เพราะว่าเมล็ดมันจะกระเด็นไปหมด ก่อนอื่นเลยเราซุยดินนะคะ นี่ เอาที่เป็นก้อนหินอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ เอาดินค่อนข้างละเอียดนิดนึง นะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก่อน รดน้ำไปให้ชุ่มก่อนนะคะ นี่ จากนั้นก็ นะคะ ดูเกลี่ย เกลี่ยดินให้สม่ำเสมอกันก่อน โอเค ประมาณนี้ จากนั้นก็เนี่ยค่ะ เด็ดเมล็ดแก่เลยจากต้นแม่เนี่ยแหละค่ะ เด็ดเมล็ดแก่เลยนะคะ นี่ค่ะ บีบีเห็นไหมคะ เมล็ดเขาก็จะแตกออกมาค่ะ ก็โรยไปเลยค่ะ โรยไปเลยนะ โรยไป สักดอกหนึ่งนะคะ ดอกหนึ่งก็เยอะแล้วนะคะ ดอกหนึ่งนี่ก็โอ้โห เยอะมาก ก็โรยไปนะคะ อยากให้เขาขึ้นตรงไหนก็โรยไป เขาก็จะแตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ โรยไปแบบนี้ แล้วก็หา หาดินแห้งๆนะคะ ดินแห้งๆเหมือนเดิม ก็โรยกบไว้นิดนึง นี่ค่ะ ดินแห้งๆโรยกบไว้นะ โอเค เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมค่ะ ก็ฉีดด้วยสเปรย์นะ ฉีดด้วยสเปรย์ทุกวันนะคะ นี่ ส่วนต้นแม่ ต้นแม่ ถ้าเราฉีดสเปรย์เนี่ย น้ำมันจะน้อยไปสำหรับต้นเดิมนะคะ เราก็จะใส่อย่างเงี้ยค่ะ กระมังรองไว้ นะคะ แล้วก็ให้เขาดูดน้ำขึ้นไปค่ะ แล้วเขาก็จะดูดน้ำขึ้นไปใช่ไหมคะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะฉีดแค่นี้ เดี๋ยวเขาก็จะงอกค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แหม่มก็ทำ เนี่ยค่ะ งอก งอกขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็แตกมาเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะคะ หรือเราจะเพาะแยกแบบนี้ก็ได้นะคะ เพาะแยกแบบนี้แล้วก็ค่อยแบ่งต้นอ่อนนะคะ มาลงในกระถางก็ได้ เอาตามที่เราสะดวกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปดูอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เพาะไว้ นี่ผักก็เต็มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นผักชีฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ปลูกรวมๆกันผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ผักชีลาวนะคะ เห็นไหม กำลังงอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นพาสลีย์นะคะ ต้นพาสลีย์ก็งอกเต็มเลยนะ เนี่ยค่ะ ทนหนาวดีด้วยค่ะ อันนี้ก็ดงผักชีฝรั่งของแหม่มนะ เป็นดงเลย คือว่าแหม่มปล่อยแก่แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ก็ผักชีฝรั่งค่ะ เต็มเลย เนี่ยค่ะ ถ้าใบเหลืองๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะ ลอก ลอกกาบออกเลยนี่ ดึงให้หลุดทั้งกาบ เดี๋ยวเขาก็แตก ถ้าไม่ดึงเนี่ยเขาก็ไม่แตกนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยพรวนดินบ้างนะคะ นี่เห็นไหมงามๆเลย ลองดูนะคะ ก็วิธีรดน้ำเนี่ย คือใส่น้ำเนี่ย ไม่ต้องใส่ให้น้ำขังหรือว่าแฉะเกิน เกินไปนะคะ จะให้น้ำโดยการใช้น้ำเนี่ยค่ะ ใส่อันนี้ อันนี้หัวฉีดน้ำที่ซื้อมาจากร้อยเยนนะคะ คือใส่น้ำให้เต็มใช่ไหม แล้วเราก็ปักไปเฉยๆแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ จะออกมาเอง จะไม่ไม่ใส่กระมังแบบนี้ก็ได้ ถ้ามีขวดตัวนี้นะ นี่ค่ะ ก็เป็นวิธีเพาะต้นกล้านะคะ ที่แหม่มรวบรวบอันนี้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อ เวลาถ้าสมมติว่าเอ่อเม็ดเขา ตกเองเนี่ย เขาจะได้ตกบริเวณกระถางนะคะ ไม่เหมือนแบบนี้นะคะ เห็นไหมถ้าไม่มัดเนี่ย เขาก็จะออกกระเด็นแล้วก็หัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเดินไปเดินมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเตะกิ่งหักพอดีเราไม่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์กันพอดี เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลแบบนี้เก็บได้ละ เดี๋ยวแหม่มก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ลองทำดูนะคะ จะได้มีผักชีฝรั่งกินตลอดปีนะคะ แล้วก็ ผักชีฝรั่งเนี่ยปักชำได้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะบอกวิธีปักชำนะคะ นี่แหม่มก็โรยไว้ ผักชีฝรั่งนะคะ โรยไว้ในกระถางต่างๆทั่วเลย อันนี้คือต้นน้อย นะคะ อืม โอเค นั่นก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปหาหนอน หนอน หนอนแอบมองแล้ว เอ้ย หนอนตัวใหญ่ก็แอบมอง เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันข้างในนะคะ หายไข้หรือยัง โอ้โห เสียงดีอย่างนี้หายแล้วใช่เปล่า แม่กัดดีกว่า จ๊ะจ๊ะหนูหายไข้แล้วค่ะ หนูเริ่มซนเป็นลิงเริ่มมองแล้วหยิบอะไรดีนะ หยิบอะไรดีนะ ดูเอาละ แอะ แอะแอะแอะ ไม่ให้ แม่แย่ง เด็กมาแล้วมาแล้วไล่งับแม่แล้วเนี่ย นี่ค่ะ หายไข้แล้วค่ะซนเลย ซนเลย อะ เออหยิบไปเล่นอีกแล้วประหลอดวัดไข้ไม่เอาลูกไม่เล่น ไอ้เจ้าเมี่ยง นั่นนี่ เจ๊นั่นปิดไฟอีก